Good morning ขณะนี้สองโมงครึ่งจะสามโมง อุ้ยไปดูสายการบินนู่น สายการบินเห็นไหมบนท้องฟ้า วันนี้ ท้องฟ้าโปร่งใสพยากรณ์อากาศ ฟังน้องมีย่าไปนะคะ ขอพัก เหนื่อยนักมาพัก มาพักสดชื่นกับ Vivi เลยนะคะ เหนื่อยนักก็มาพักบ้าน Vivi นะคะ ใครเหนื่อย ผู้ใดสิฆ่ากันตายก็ฆ่าโลด <laughs> วันนี้จะมาเก็บ เพื่อนของ Vivi ข้างบ้านเขาเก็บสวนหมดแล้วมันหนาวแล้ว ห่มผ้าก่อนห่มผ้าเก็บพริก ใครจะมาเก็บพริกช่วยก็มานุ่น ถังเก็บให้เต็มถังไปเลย เก็บให้เต็มถังไปเลย สดชื่น ดาวเรืองก็ยังอยู่ ก็ปล่อย อากาศจะเริ่มหนาวต้นไม้ก็จะเปลี่ยนสีนะคะ เมืองนอก ต้นไม้ก็จะเป็นสีต้นสีเหลือง สีแดง สิ้นเดือนนี้นะคะ สิ้น October นี้ เก็บหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ ต่อไปก็ข้างนอกก็เห็นไหมเห็น มองไกลๆสิ มองไกลๆค่ะ ต้นไม้จะเริ่มเหลือง Vivi ก็เก็บสวนนะคะ เก็บสวน เก็บพริก Vivi ก็จะเก็บพริก เก็บพริก เก็บสวนแล้ว มันหนาวแล้วอากาศ เก็บพริก เก็บพริก ห่มสินก่อนห่ม อันนี้ผ้าถุงไหมห้าสิบปีมั้งห่ม ห่มสินแม่องค์ก่อน ห่มสิน ห่มผ้าถุงยายเก็บ เก็บพริก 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 เก็บสวน เก็บใบออก จะมีเพื่อนบางทีก็ มันเยอะแล้วเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้หน้าหนาว แต่อันนี้มัน มันหนาวแล้วเราต้องเก็บให้หมด น้อง มียาก็จะเสียงดังไรมียาคนนี้ ถอนนั่น <laughs> ถอนขนก็ถอนหมดแล้ว ถอนขน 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 อันนี้จะมีเพื่อนมาเอา เห็นไหม ถ้ามันอากาศหนาวใบพริกมันจะกรอบแล้ววิก็จะ เนาะ มันจะหมดแล้วค่ะ มันจะหมด ห่มสินบอกวิ ห่มสินยายโอ เก็บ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 เอาให้หมด แล้วให้เขามายกไปเป็นไม้ประดับในร้านอาหาร ไปห้านาที ลูก
ไม่มีอะไร
ลูกลูกฮักกันนี่แหละค่ะ อมสินมันอุ่นเลยนี่ อันนี้เป็นผ้าถุงไหม อมสินเก็บพริกเด่น อมสินเก็บพริกเด่น มันดกมันดกดกมากค่ะดกปวดพ่อบักโม่บักแตง ความสุขที่ลงตัว ดีนี้จะเด็ดเอาใบพริกไปอ่อมไง แล้วก็ต้นพริกใครอยากเอาไปเป็นไม้ประดับก็ยกเข้าข้างในมันจะไม่หนาว เก็บเก็บใครจะมาเก็บพริกช่วยก็มาเลยนะคะ พริกหมดแรงๆเอาแรง เก็บใบ ให้เหลือแต่ยอดยอดให้เหลือแต่ใบพริก เทคนิคในการทำพริกเป็นไม้ประดับ นะคะ คือดกแท้ เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวโทรให้เพื่อนเอาไป ถ้าเพื่อนจะมาเอาก็มาเอานะคะเพื่อนก็แลกเปลี่ยนเขาปลูก เขาปลูกอย่างอื่นเขาก็เอามาแลกเขาปลูกผักคะน้าเขาเอามาแลกเรา เก็บพริกพริกเก็บพริกพริกที่สวน Vivi เก็บพริกไปอ่อมค่ะไปอ่อมไปอ่อม ไปอ่อมแล้วก็เป็นทำไม้ประดับเห็นไหมเราก็ต้องเอาเด็ดใบใบพริกมีประโยชน์เหมือนใบย่านาง ใบพริกจะมี จะมีสารต่อต้าน นี่นะ นะคะใบพริก มันใบย่านางนะคะ ใบพริกใบพริก จำศีลก่อนแต่ไผสิเป็นสิตายพอ เราก็ให้ความนะใบพริก ถ้าอยากได้ก็มาอุ้มเอาไม่มีสาร ปลูกปลูกแล้วเราก็เผื่อแผ่ให้เพื่อนบ้านนะคะเราทานไม่หมดใช่ไหมคะ เราทานไม่หมดเราก็ต้องให้เพื่อนบ้าน ทานไม่หมด ดูใบพริกนี้เหมือนใบย่านาง เก็บไปอ้อมป่าอ้อมไก่เก็บเก็บเก็บ อันนี้เพื่อนเราจะเก็บเขาเก็บสวนกันหมดแล้วมัน เริ่มเข้า น่าจะสิ้นเดือนนี้เลยเห็นไหมอากาศตอนเช้ามันหนาว มันหนาวแต่ดอกไม้ที่สวน Vivi ยังสวยอยู่มีคนบอกว่า ทุกคนเขาเก็บสวนหมดแล้วแต่ทำไมเธอไม่ยังไม่ ก็เก็บมันตายก็อุ้มไปทิ้งแล้วเก็บแล้วตอนไปหน้าหนาวก็ ก็จะมีแต่ หิมะที่นี่นะคะก็จะมีแต่หิมะ เก็บเก็บเก็บไป กระถางนี้จะยกไป มีร้านอาหารเขาขอ Vivi มาร้านอาหาร ไทยเขาขอบอกว่า เด็ดใบออกไปอ่อมแล้วก็เขาก็จะเอาให้เขาไป ยกกระถางไปเป็นไม้ประดับในร้านเขาไง พริกนี้ก็มันเผ็ดมากพริกน้อยบ้านเฮาแหมพริก เผ็ดเผ็ดตอนนี้เต็มตู้เย็นแล้วค่ะ มันดกมาก Vivi ใส่ลงไปใส่นม ไม่ใช่นม Vivi นะนมสดนม เอาเด็ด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  ออมออม ไปออมเด็ดพริกไปออม ออมป่าออมไก่กับเสียวันนี้จะออมปลา วันนี้ไปเด็ดพริกไปออมปลาไหม เวลาเด็ดต้องเอาไอ้ลูกโดดอ่อนๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะได้ไปอ่อมไปอ่อมปลานะคะใบพริกเหมือนใบย่านางนะจ๊ะ มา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  ปิดตัวก่อนวันนี้ สุดยอด สุดยอด Vivi พะ โอ้ย เผลอแป๊บเดียวผัก ผักคุณตู่ผักนางตู่ก็เป็นดอกถ้าเป็นดอกเราก็เด็ดออกมันก็จะงอกขึ้นมาอีกนะ เด็ดไปอ้อมเด็ดไปอ้อมใส่อ้อมกบอ้อมไก่อ้อม ปีหน้าก็เก็บสวนแล้วค่ะ ไม่ได้สนใจกับมนุษย์มนาหรอก <laughs> YouTube ด่าแต่กันพวกเจ้าสิเอาชีวิตไปฝากไว้กับ ข้าเจ้าซั่นบ่ ไปแล้วไปอ่อมอุ้ยผักอีตูคือหอมแท้ หอมสดชื่น ดูดอกไม้ เพื่อน Vivi เขาเก็บแล้ว Vivi ก็สงสารปล่อยให้มัน เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็อุ้มลงไปที่แคเลอร์อุ้มไปเก็บนะคะ มันยังสวยยังสาวยังสาวยังสวย ซุปเปอร์บาซิลิคมบาซิลิคมพัน ซุปเปอร์ดอกไม้ก็ยังสวย ปล่อยให้เขาตายเอง สิ้นเดือนนี้ทุกคนเขาเก็บสวนหมดแล้วเหลือแต่ นี่ก็จะปล่อยถ้าเขาเหี่ยวก็ เก็บสวนแล้ว